สวัสดีนะครับ คลิปนี้มารีวิวไฟฉายของ Dewalt อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรามาดูกันนะว่าคุณสมบัติของตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับใครที่ชอบ Dewalt เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถนำมาใช้ในงานของเราได้นะครับ หรือใครจะชอบสะสมก็สามารถที่จะซื้อมาเก็บสะสมได้เช่นเดียวกัน การใช้งานนะครับ ใส่ถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะครับ เปิดแสงสว่างได้ สอง ระดับ หนึ่งร้อย ลูเมน แล้วก็ ห้าสิบ ลูเมนนะครับ ป้องกันการตกกระแทกได้ถึง สอง เมตร ใช้งานได้ยาวถึง สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ เขาก็จะแถมถ่านมาให้ด้วยนะครับ จำนวน สอง ก้อน เดี๋ยวเรามาดูตัวไฟฉายกันเลยนะครับ ตัวไฟฉายก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ลักษณะไฟฉายก็จะประมาณนี้เลย ให้เราถอดนะครับ ตัวจุกด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวหนีบเนี่ยหลุดออกมาด้วยเลยนะครับ เวลาใส่เราก็ต้องใส่ตัวหนีบเนี่ยเข้าไปพร้อมกับตัวจุกด้านหลังตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นเท่านี้เองนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้ว การใช้งานนะครับ ด้านท้ายของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มกดอยู่นะครับ เราสามารถกดเพื่อปรับความสว่างของแสงไฟได้ แล้วก็ปรับความกว้างของดวงไฟได้ด้วยนะครับ ในส่วนของขนาดของตัวไฟฉายนะครับ ความยาวเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ด เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ความกว้างของตัวเครื่องที่ผมลองวัดดู จุดที่สูงที่สุดก็อยู่ประมาณสัก สอง เซนนะครับ มันเลยทำให้ตัวนี้มีข้อดีในเรื่องของการพกพาได้สะดวกนะครับ อย่างเช่นเหน็บในกระเป๋าแบบนี้ หรือว่าเหน็บในตัวกระเป๋าเครื่องมือช่างแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเอาออกมาใช้งานได้สะดวก หรือว่าจะใช้ในการเหน็บไว้ที่ตัวคอเสื้อของเราแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเวลาใช้งานก็หยิบออกมาใช้งานได้ง่ายนะครับ อีกอย่างการใช้งานเนี่ยเราสามารถ control นะครับได้ง่ายนะครับ โดยการใช้แค่มือเดียว แล้วก็ใช้นิ้วโป้เนี่ยในการนะครับ ปรับความกว้างของตัวแสงไฟได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย มันก็จะสะดวกดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวความกว้างของไฟเนี่ยก็ถือว่ากว้างแสงสว่าง ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานลักษณะแบบไม่ต้องการความสว่างมากนะครับ หนึ่งร้อย ลูเมนกับ ห้าสิบ ลูเมน ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับในการใช้พกพานะครับ ติดตัวไว้นะครับ กรณีเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบจับออกมาเนี่ยใช้ในการส่องสว่างกับหน้างานของเราได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวอันเนี้ยรถยนต์นะครับ สมมุติมีปัญหาหรือว่าเรามีติดไว้เนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบจับนะครับ เอามาใช้งานได้นะ ปรับความกว้างของแสงสว่างเพื่อให้แสงสว่างกว้างๆก็สามารถทำได้ อันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัวแสงสว่าง ห้าสิบ ลูเมน กับตัวแสงสว่างอีกตัวหนึ่ง หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความสว่างที่ผมว่าเพียงพอนะครับ ใช้งานระยะใกล้ๆแบบนี้ หรือว่าจะเอามาใช้ในการนะครับ ส่องสว่างในที่มืดนะครับ เดินในที่มืดแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถปรับนะครับ ความกว้างของตัวแสงไฟนะครับ ให้แคบหรือว่าให้กว้างเนี่ยก็สามารถทำได้ โดยถ้าเราปรับให้แคบสุดนะครับ จะเห็นว่าลำแสงของเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเราปรับให้กว้างนะครับ ลำแสงที่ได้จะเป็นวงกว้างลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ใครจะไปใช้ในหน้างานนะครับ อย่างเช่นใช้ตรวจใช้งานนะครับ หรือว่าที่มันมืดๆเนี่ยเราสามารถที่จะพกติดตัวไปนะครับ แล้วใช้ในการส่องสว่างนะครับ กับพื้นที่ของเราลักษณะแบบนี้ได้ ก็สำหรับการรีวิวไฟฉายตัวนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มาแนะนำนะเผื่อท่านใดเนี่ยต้องการจะมีไว้ติดตัวเพื่อใช้งานนะครับ หรือว่าจะซื้อไปสะสมเนี่ยก็สามารถดูได้ในคอมเมนต์หรือว่าใน description ได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ